เอาละค่ะช่วงนี้ค่ะเราจะพามาเก็บบรรยากาศการที่ว่านายกรัฐมนตรีและก็คณะนะคะได้มารวมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจค่ะซึ่งบรรยากาศแรกว่าก็ไปกันที่จังหวัดยะลานะคะไปเริ่มกันที่จังหวัดยะลาเลยนะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่เที่ยวใต้สุดใจที่จังหวัดยะลาค่ะสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็ไปเยี่ยมชมอุทยานการเรียนรู้ยะลาทีเคปาร์คค่ะ
ค่ะ อืม
และว่านี้นะคะก็เป็นวันที่สองค่ะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำคณะค่ะลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยได้เดินทางไปยังจังหวัดยะลานะซึ่งจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งเป็นจุดแรกนะคะแล้วก็ จุดแรกได้การสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสถานที่เคารพนับถือแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดยะลาแล้วก็ใกล้เคียงเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้จุดธูปเทียนบูชาองค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทางเศรษฐีพร้อมทางวางพวงมาลัยดอกไม้ถวายผ้าแพรปิดทององค์หลักเมืองแล้วก็ให้อาหารปลาที่บริเวณสระน้ำศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ จากนั้นค่ะก็ได้เดินทางต่อไปยังอุทยานการเรียนรู้ยะลาทีเคปาร์คนะคะซึ่งอยู่ห่างจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ไปเยี่ยมชมการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาล่าสุดเนี่ยค่ะทางยูเนสโกก็ได้ประกาศรับรองเทศบาลนครยะลาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ระดับโลกด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะนะคะ ก็ได้เยี่ยมชมชั้นห้าของห้อง Sharing Space ซึ่งก็เป็นกิจกรรมสอนน้องให้เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ห้อง Mini Theater ห้อง Fab Lab Sweet Corner แล้วก็ห้อง My Room สานฝัน Open Square ห้องสมุดเด็กเล็ก แล้วก็เยี่ยมชมชั้นลอย ห้องนิทรรศการปากายันที่จะแสดงโชว์หุ่นชุดปากายันนะคะ ที่ห้อง Auditorium การแสดงดนตรีของออเคสตราเทศบาลนครยะลา นิทรรศการส่งเสริมทักษะอาชีพ การตัดเย็บผ้าทอถิ่นมาลายูยะลา Learning City ปากายันมาลายู และก็นิทรรศการส่งเสริมอาชีพจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาค่ะ โอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมรับฟังเวทีสนทนาและตอบคำถามเยาวชน โดยยืนยันว่าเด็กและเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ จะได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกับเด็กในพื้นที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะ